มาละเหวยมาละวาเลขเด็ดคนดังปังทุกงวด เรียกว่าใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งานนี้ทำเอาคอหวยทั้งหลายต่างพากันกระชุ่มกระชวยส่องเลขเด็ด เลขดังแล้วก็เลขสวยๆของเหล่าวงการบันเทิง จะมีใครบ้างตามเจ๊เทยไปฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยนักแสดงสาวอารมณ์ดี บูมสุภาพรที่ทำเอาคอหวยต่างซื้อแว่นขยายซูมกันแบบด่วนด่วนเมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพคู่รถหรูป้ายแดง เลขทะเบียนก็คือ 3890 งานนี้คอหวยต่างรีบวิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่อย่างไวกันเลยทีเดียวจ้า ต่อกันด้วยนักร้องสาวเสียงใสพันธุ์วรการที่ช่วงนี้นะจ๊ะ เห็นเจ้าตัวออกมาปล่อยเลขเด็ดให้คอหวยได้ซูมกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดบอกเลยว่าไม่พลาดจ้า เมื่อสาวพันธุ์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย 3 ตัวนะจ๊ะ คือ 710 543 พร้อมแคปชั่นว่ารางวัลที่ 1 อยู่นี่นะ ให้พี่คนขายหยิบให้ชุดหนึ่ง เลขเซียมซีชุดหนึ่ง วัดเจดีย์ไอ้ไข่นครศรีธรรมราช พันวรการมาเองจ้า ไปต่อกันที่นักแสดงสาวต่ายชุติมา ที่ได้ออกมาโพสต์คลิปอวดความน่ารักของน้องพี่พิมพ์ ถึงการพูดถึงตัวเลข2ตัวเมื่อ 4 ปีที่แล้ว โดยในคลิปจะเห็นน้องพี่พิมพ์พูดสั้นๆว่า 31 ไม่ใช่ 13 พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า พี่พิมพ์ใบ้หวยไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว เลขอะไรกันเนาะพี่พิมพ์ผู้มาก่อการ งานนี้ทำเอาคอหวยต่างเข้ามาคอมเมนต์งวดนี้มาแน่ 31 จ้ะ ปิดท้ายกันที่นักแสดงตลกชื่อดังอาไทยกลมกิ๊กหรือว่าอาไทยสุภทัศน์ที่ทำเอาวงการคอหวยต่างสะเทือนเมื่ออาไทยเองเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพคู่รถป้ายแดงที่ตัวเองได้ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆ พร้อมขอบคุณทุกๆงานที่เข้ามา ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เรียกใช้เด็กคนนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอย support ผมมาตลอด หลังจากนี้พร้อมเดินทางรับงานทุกที่ทั่วประเทศเลย จ้างมาได้เยอะๆเลยครับ ผมชอบทำงาน หาเงินผ่อนรถนะครับ โดยทะเบียนรถของอาไทยก็คือ 0501 จ้ะ ซึ่งนี่ก็คือเลขเด็ดคนดัง แต่ว่าคนไหนจะเข้าวิน หรือไม่เข้าวิน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อกันด้วยนะคะ